ครม.ไฟเขียวให้สัญชาติไทยกับบุคคลที่อพยพเข้ามาในไทยเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในไทยเป็นจำนวนเกือบ 500,000 คนแต่ยังไร้มาตรการผลักดันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายออกนอกประเทศ การลักลอบเข้ามาอาศัยและทำงานในเมืองไทยของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจากประเทศรอบข้างถือว่าเป็นปัญหากับสังคมและเศรษฐกิจของไทยมานานจนเรียกว่ายากที่จะแก้ไขได้ เพราะจากการสำรวจของบริษัทเอกชนบางแห่งพบว่ามีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายรวมกันมากกว่า 10,200,000 คนในปี 2566 ซึ่งกว่า 70-80% เป็นแรงงานที่ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายซึ่งจำนวนไม่น้อยได้แอบเข้ามาทำงานสงวนของคนไทยและแน่นอนว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เสียภาษีตามที่ควรจะเป็นเพราะไม่ต้องการให้เป็นที่รับรู้ของทางการไทยเพื่อที่จะได้ไม่ถูกส่งกลับประเทศหลายคนต้องการที่จะมีลูกหลานในเมืองไทยเพื่อหวังที่จะได้สัญชาติไทยในอนาคตตามที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้วเมื่อวันก่อน และล่าสุดดูเหมือนว่าความหวังของพวกเขากำลังจะกลายเป็นจริงแล้วเมื่อคณะรัฐมนตรีไฟเขียวให้สัญชาติไทยกับบุคคลที่อพยพมาในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยเป็นจำนวน 483,000 คนโดยจะประกาศบังคับใช้ไม่เกิน 60 วันและรัฐบาลเชื่อว่าทุกส่วนจะได้ประโยชน์ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.และคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักเกณฑ์เร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยเพื่อทดแทนมติครม.เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 ซึ่งปัจจุบันมีผู้ที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานกลุ่มแรกคือตั้งแต่ปี 2527 ถึง 2542 มีประมาณ 120,000 คนและกลุ่มที่ 2 เมื่อปี 2548 ถึง 2554 มีประมาณ 215,000 คน ส่วนกลุ่มที่ 3 กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของชนกลุ่มน้อยมีประมาณ 29,000 คน และกลุ่มที่ 4 กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนโดยมีการสำรวจไปแล้วประมาณ 113,000 คน รวมทั้งหมด 483,000 คน โดยในวันนี้ครม.พิจารณาลดขั้นตอนต่างๆเพราะหากต้องพิจารณาทั้ง 483,000 คนจะใช้เวลานานถึง 44 ปี ทางนี้อาจจะมีความกังวลจากบางฝ่ายว่าการให้สัญชาติไปแล้วประเทศไทยจะทำให้เกิดผลกระทบหรือไม่นั้นแต่ทางประชุมครม.ได้เห็นชอบในหลักการและส่งเรื่องให้ทางกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ประกาศบังคับใช้ในรายละเอียดไม่น้อยกว่า 30 วันและไม่เกินกว่า 60 วันนายจิรายุกล่าวว่าคนทั้ง 483,000 คนนี้อยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานานสามารถทำงานปกติและมีเอกสารสำคัญถ้าจะมีความเห็นว่าควรจะทำให้ถูกต้องเพื่อให้คนเหล่านี้สัญจรไปมาได้กระตุ้นเศรษฐกิจได้รู้ถิ่นฐานที่อยู่ที่มาที่ไปของคนเหล่านี้จึงเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายส่วน การให้สัญชาติไทยกับบุคคลต่างด้าวอาจจะได้ประโยชน์ตามที่รัฐบาลได้แถลงแต่ยังมีปัญหาสำคัญที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ไขไปพร้อมกัน นั่นก็คือการผลักดันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายออกนอกประเทศเพราะมีจำนวนมากเกินไปและเข้ามาแย่งงานสงวนคนไทยทำที่สำคัญก็คือคนกลุ่มนี้ไม่มีการเสียภาษีแต่ยังใช้ระบบสาธารณูปโภคต่างๆของไทยเหมือนประชาชนคนไทยทั่วไปที่เสียภาษี บางกลุ่มก็สร้างปัญหาให้กับคนไทยเช่นการทะเลาะวิวาทหรือก่ออาชญากรรมหรือแม้แต่การสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อนักท่องเที่ยวเช่นการจำหน่ายอาหารที่สกปรกการไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับคนไทยหรือการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวตามที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้วการให้สัญชาติไทยกับบุคคลต่างด้าวจึงเป็นเหมือนการกระตุ้นให้คนเหล่านี้ลักลอบเข้ามายังเมืองไทยมากขึ้นหรือพยายามออกลูกออกหลานในเมืองไทยมากขึ้นเพื่อหวังที่จะได้สัญชาติไทยให้ลูกในอนาคตสำหรับรายละเอียดที่รัฐบาลได้แถลงมีดังต่อไปนี้
เรื่องต่อมาเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องสำคัญครับ และก็เป็นเรื่องที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดในการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรเพื่อทดแทนมติของครม.เมื่อวันที่ 26 มกราคม 64 นะครับโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ปัจจุบันมีกลุ่มผู้อพยพเข้ามาเป็นเวลานานที่มีการสำรวจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 นะครับไปจนถึงปี 2542 มีทั้งหมดประมาณ 120,000 คนครับ นอกจากนั้นยังเป็นอีกหนึ่งกลุ่มครับก็คือกลุ่มที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานที่มีการสำรวจระหว่างปี 2548 นะครับไปจนถึงปี 2554 เพราะฉะนั้นมี 2 กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่ 1 ก็คือ 27 ถึง 42 และกลุ่มที่ 2 48 ถึง 54 ซึ่งกลุ่มที่ 2 นี้ประมาณ 215,000 คนนะครับ กลุ่มที่ 3 ครับก็คือกลุ่มของบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของชนกลุ่มน้อย มีอยู่ประมาณ 29,000 คน และกลุ่มที่ 4 ครับก็คือกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนมีการสำรวจไปแล้วประมาณ 113,000 คนรวมกลุ่มนี้นะครับทั้งหมดประมาณ 483,000 คนครับ ในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับเพื่อเป็นการลดขั้นตอนซึ่งแน่นอนครับสมัยก่อนนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลามากพูดง่ายๆก็คือถ้ากว่าจะทำหมดในลักษณะ 400,000 กว่าคนเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณ 44 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้สัญชาติไทยให้กับบุคคลที่ผมกล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการยกเลิกในขั้นตอนต่างๆจำนวนมากนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนได้ดูแต่ละรายละเอียดนะครับ ซึ่งมีข้อสังเกตจากสภาความมั่นคงแห่งชาติครับแล้วก็มีคำถามจากประชาชนทั่วไปครับว่าถ้าให้สัญชาติไทยนะครับไปกับพี่น้องที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานแล้วเนี่ย ประเทศไทยจะมีผลกระทบหรือไม่อย่างไรนะครับก็มีข้อสังเกตที่อยู่ 2-3 ข้อด้วยกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในหลักการแล้วก็ส่งให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ประกาศบังคับใช้ในรายละเอียดไม่น้อยกว่า30วันนะครับและก็ไม่เกิน60วันที่จะประกาศใช้ครับผมยกตัวอย่างเช่นในขณะ เวลามายื่นเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนายอำเภอจะต้องตรวจสอบประมาณสัก180วัน ขั้นตอนจะลดลงเหลือ5วันอย่างนี้เป็นต้น การรับรองประวัตินะครับเช่นการพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วแล้วก็ไปตรวจประวัติอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะให้ผู้กำกับของโรงพักในพื้นที่ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็เขตอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นการลดขั้นตอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการสอบถามนะครับว่า ไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างส่วนใหญ่นะครับจำนวนกว่า 400,000 คนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่มานาน นะครับแล้วก็มีบุตรบ้างนะครับสามารถทำงานเป็นปกติมีเอกสารสำคัญของเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็มีความเห็นว่า ถ้าอย่างนั้นเราควรจะทำให้ถูกต้องเลยได้หรือไม่เนื่องจากบุคคลเหล่านี้ จะได้สัญจรไปมาได้กระตุ้นเศรษฐกิจได้รู้ถิ่นฐานที่อยู่ที่มาที่ไปของคนเหล่านี้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สอบถามความรอบคอบหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติก็มีความ ให้การเห็นชอบนะครับและที่ประชุมก็รับหลักการให้ส่วนราชการต่างๆไปดำเนินการต่อไปครับ